มาครับ <coughs> หนึ่งสองสามในเกิดฝั่งด้าน ด้านนี้ ทำอะไรกัน แจกจ่ายความเจ็บปวดไว้ก่อน วนไม้เหรอ น้องมิเคล่า เอาไปก่อนหนึ่งแขวน เอาไปเลยหนึ่งแขวน โอเค อยู่ตรงนั้นครับ ข้างนอก บิงตัดไปเลย โอ้โห ไม่ตัด โอเค โอเค อย่างนี้ตัดปะ โอ้ บางช่วงบางตอนมันก็แบบ อะไรไม่รู้ ปล่อยให้มันเสร็จไปก็ได้ไป โอเค มีคนมาช่วยฮะ จ้าเอ๋ เดี๋ยวให้เครื่องนั้นเสร็จไปเลยครับ อุ้ย รีเฟกเร็ว รีเฟกเร็ว อีกแล้วเหรอ เดจาวูเปล่าฮะ ไม่มีใครวิ่งมาพับไม้เลย เฮ้ยแต่คนนี้มี หมาแดง อืม อย่าดิ้น อุ้ยเรามาแล้วเจอเลย ใครเนี่ย มิเคล่า <laughs> อุ้ย มีอุ้มนกเหรอ ทำไมตีไม่มีเสียง อุ้ยสองเครื่องแล้วครับ สองเครื่องแล้ว ไม่ได้โซนเครื่องเลยครับ อุ้ย บิงอีกอันหนึ่งหมด โอ้โห ไม่โดน โอเค เดี๋ยวเราไล่บินดีกว่าครับ ไล่ลุงดีกว่า แขวนให้มันครบทุกคน เดี๋ยวบาร์บีคิวจะได้เนี่ยทำงานเต็มๆโอเค มีคนอยู่ข้างล่างครับ โอ้โห แล้วผ่าตัดมาโดนเลย แล้วจะบิงอีกรอบทำไมไม่รู้ กระทืบก่อนครับ อุ้ย ไม่มีเหรอ ตีอย่างเดียวอะ <laughs> โอเค เคส อุ้ย โอเค ไม่เป็นไร ปล่อยไป แขวนก่อนครับ เอด้าไปเลยนะ โอเค คนนึงซ่อมอยู่ตรงนั้น เฮ้ยไม่โดน อ้าวแล้วเข้าไม้อีกแล้ว อ้าวแล้วไม่โดนไง มา เอายังไง ยังจะวนอีก ยังจะวนอีก นี่ไม่ให้พับหรอก โอเค คนนี้เฟสสองแล้วนะครับ เคส เคสมีไฟฉายเปล่า โอเค ไล่ไปก่อนครับ แต่เหลือสองเครื่องแล้วนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนึ่ง เดี๋ยวดูดูเครื่องโซน โอเค แต่อยู่อยู่ฝั่งนี้ทั้งสามคนเลยนะ เอา อีกคนไปช่วย อ๋อยังยัง เคส เคสอยู่ไหน อ๋อตรงนั้นไม่ใช่เคส หาเคสไม่เจอครับ อะไรอ่ะ อ๋อ ที่จริงบิงติดนะเมื่อกี้ ตอนนี้น่าจะมีเคสคนเดียว โอเค ลุกแล้วครับ วิ่งกลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แขวนไปเลยก็ได้ครับ ถ้ารอดก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยให้รอดแค่หนึ่งคนพอ แล้วเสาตรงนี้ไม่มีไง อะไรวะเนี่ย ไม่น่าจะถึงครับ วางกัน นั่นไงเหมือนได้ยินเสียงอะไรแล้ว เดี๋ยวไปอุ้ม อุ้มเคสให้มันหลุดก่อน เคสน่าจะวิ่งได้ต่อ โอเค ใช้ปิงตี โอเค เดี๋ยวแขวนคนนี้ก่อนครับ แล้วเสา เสาก็อยู่ไกลอยู่นะ ยังอยู่ที่เดิม โอเค ปะ เข้าบ้านกันเถอะ เสากลางยังไม่ได้เอาให้ใครเลยนะเนี่ย โอเค เออมีเคลล่ามีอุ้มนกจริงด้วยโอ้มีแทงหลังกันด้วย โอเคครับ จบเกมก็ จี จี ไปครับ บ๊ายบาย